ฟิตเนสไม่ต้องเข้าแล้วอุตส่าห์ของมาให้แก
กินต่อค่ะ
อุตส่าห์หอมที่ตัว
คุยเรื่องชีวิต
ทำไมถึงว่ามันเรื่องของที่ตัว
ทำงานหนักๆเก่งๆแล้วหาเงินไปขอเขาเข้าใจไหมคะลูก
มาหอม
ข้าวผัดเอสซัน
พี่หวังว่าอีกสักประมาณแปดปีพี่อาจจะได้การ์ดอีกคนก็ได้
ที่บ้าน
ก็ไม่แน่ เพื่อนพี่คบกันตั้งแต่มัธยมค่ะตอนนี้ก็แต่งงาน เรียบร้อยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมอย่างที่สี่ อีกคนนึงเป็นอาจารย์อีกคนนึงเป็นพยาบาลที่แบบ
ต้องขูดเลยใช่ไหมคะ
คือเบื่อ
ใช่ค่ะไฮไลท์ของข้าวผัด
ความอร่อยมันอยู่ตรงขูดใช่ไหม
คนเดียวแล้วก็ยัง
ใช่ค่ะ
กรอบๆไม่ไหม้
จะเป็นกรอบกรอบล่างนุ่มบนนะคะข้าวผัด
มันคือส่วนอร่อย
พี่เป็นคนโชคดีที่ว่า พี่จบ marketing เนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้เรามีความเป็นนิเทศสูงเราเลยไม่เรียนนิเทศอาทิน เราเราไปเรียน marketing เพราะว่าสุดท้ายบริหาร มันครอบทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ